โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ <laughs> ตอนนี้อยู่กับเกมหนีหนีกระทิง <laughs> หนีกระทิงสเปนนะครับผม เออ ทุกท่านเนี่ยน่าจะเคยเล่นนะครับ เกมนี้เป็นเกมของ วาย แปด นะครับผม เออ ไม่รู้ว่าทุกท่านเนี่ยจะจำได้หรือเปล่านะครับ ยังมีความทรงจำกับเกมนี้อยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะคิดถึงนะครับ เพราะว่าเล่นตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ จะได้แบบว่า เออ มามาฟื้นความทรงจำซะหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปดูด่านแรกกันนะครับ <laughs> ไป ลุย ท่านผู้ชม <laughs> ไอ้กูคิดถึงอ่ะเออดิ ดูดิ สเต็ปอะผมยังไม่ลืมสเต็ปนะคะ บอกไว้ก่อน สเต็ปการกระโดดแบบ แบบดิจิตอลอ่ะอย่างเงี้ยนี่อ่ะเห็นปะ แบบดิจิตอลอ่ะ หลบหลีกแบบเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าติดดิอย่าติดอย่าติดขัดอย่าติดข้อง ชิบหายแล้วคน คนเยอะ ชิบหายละ เอ้ย เฮ้ย ติดคนอย่าติดคนอย่าติดคนเอ้ย อย่าอย่าติดคนครับน้อง อย่าติดคนครับน้องอะเจ้า ไปแล้วด่านแรก <laughs> เฮ้ยคนมันคนมันละคิดถึงจริงเลยท่านผู้ชมนะ เราจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะ หนีแบบ อันตรายใดๆอุ๊ยติดอันนี้เราหนีอะไรวะเนี่ย หนีหนีคุณป้าเฮ้ยรีบไปดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แล้วกูติดอะไรเนี่ย แล้วขยันติดซะด้วย เฮ้ยขยันติดจริงเลย คีย์กูกดคีย์บอร์ดกูจะพังแล้วเนี่ยเฮ้ย แล้วขยันติดซะด้วยเอาสวย หัวใจจะวาย โอเคด่านต่อไปครับผมอุ้ยหนีตำรวจด่านนี้มัน นะ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันมีที่ให้จุกอยู่เว้ยมีที่ให้จุกอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว ดูใหม่นะฮะดูใหม่ นะ เดี๋ยวผมจะล้อหลอก เฮ้ย นี่ไง แล้วแบบสเต็ปเด็กแนวไงน้อง สเต็ปเด็กแนวไง อุ้ย <laughs> เฮ้ยมามาจุกใหม่จุกใหม่อะ เฮ้ย ไอพวกนี้ แววโอ้ย โคตรคิดถึงอะเดี๋ยวเดี๋ยว ดูสเต็ปจู๊ผมใหม่นะ นะเมื่อกี้แบบติดเล่นไง มาละเอาจริงละ มา แน่จริงก็ตามฉันมาเอ้า What the fuck เฮ้ย ต้องมีสเต็ปในหัวใจกว่านี้เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยโยเอ้ยโย bro มายังคุณตำรวจมาแล้วแล้วก็เราก็ไปแล้วไง <laughs> แล้วเมื่อไหร่มึงจะจับกูได้เฮ้ย ฮะ นี่ เดี๋ยว เอาไว้เอาไว้ โอ้ยแล้วมันเสียงอะไรอ่ะ หูฟังกูแตกปะเนี่ยหรือว่ามันเสียงเกมวะเนี่ยอ๋อน่าจะเสียงเครื่องจักรในแมปแน่เลย เฮ้ยวิ่งฉีกวิ่งฉีกกระแสทารามา อุ้ย นี่ไง วิ่งฉีกแล้วกูวิ่งฉีกกระแสทารา วิ่งฉีกกระแสทารา อุ้ย อ๋อ นั่นจะเสียงเครื่องจักร เป็นไง วิ่งฉีกวิ่งฉีกวิ่งฉีก วิ่งฉีกไงแล้วกูวิ่งฉีก ไปตึงปะล่ะ ตึงปะล่ะน้อง หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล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  ดิจิตอล ดิจิตอลยังเรียกพี่ อืม โอ้ย ด่านนี้เล่นเล่นสนุกสุดแล้วฮะทุกคนคิดว่าไง แล้วผมว่าด่านนี้สนุกสุดแล้วเออเพราะมันจุกตำรวจได้เว้ย ผมไม่รู้ว่าด่านอื่นมัน ผมก็เล่นหมดทุกด่านนั่นแหละแต่ว่าผมรู้สึกว่าด่านนี้มันมันจุกตำรวจมันดีอ่ะ เออ มันมันรู้สึกว่า มันจับเรายากดีอ่ะนะ อุ้ย นี่เพิ่งพูดไปว่าจับเรายากดีเรียบร้อยหัวกูแตก ไปแล้วกระทิงสเปน โอ้ shit fucking dog แน่จริงก็ตามพี่ไหมทันสิน้อง free running ระดับภาคอีสานนะ บอกให้ มาละ นี่แต่ผมยังไม่เข้าไงนะ ตึงโชว์ตึงไง แล้วผมยังไม่เข้า ไปละ วิว เออ คิดถึงเลยอ่ะคิดถึงวัยเด็กเลยอ่ะ กระทิงสเปน เดี๋ยวมันได้รู้ ได้รู้เรื่อง อุ้ยเอ้ามาอยู่ตรงนี้ได้ไง นึกว่าวิ่งตามตูดเรามาเมื่อกี้ เอายิงละ รู้ผมจะ จุกด่านนี้ให้ครบสามนาทีนะครับเพื่อโชว์ความตึง จริงๆอยากจะจุกสักหนึ่งชั่วโมงนะแต่ว่าเออเอาสักสามนาทีก็พอละนะ สามนาทีตำรวจตำรวจมันก็เหนื่อยแล้วแหละ เออ โอ้ มาดิ เรามาดวลกันเลย fucking dog ให้รู้ว่าใครของจริงนะ นะ ตึกเนี้ยผมเป็นเจ้าของผมปีนทุกวันเข้าใจหรือเปล่า โอ้เช็ด โอ้ โอ้โอ้ นี่ หลบแบบดิจิตอล แล้วกูหลบแบบดิจิตอล มันตามเร็วมาก ไอ้หมอนี่ <laughs> แน่จริงก็มาดิครับแน่จริงก็มาดิครับ แน่จริงก็มาดิครับก็มาดีครับดีครับดีดีครับ กูเกือบแล้วกู โอเค แล้วก็พอหอมปากหอมคอพอนะอ่ะเอามาลงให้หายคิดถึงนะครับ เออ ถ้าสำหรับใครที่แบบยังคิดถึงเกมนี้อยู่ก็ไปหาเล่นได้นะครับที่ วาย แปด นะครับผม วาย แปด ก็มีข่าวว่าปิดไปแล้วน่าจะเป็น Y วาย แปด วาย แปด อันใหม่นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ ก็ <laughs> ก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะครับโอเค ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้นะครับเจอกัน